พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
ไม่มีเงินไม่มีบ้าน หมดหนทางจะเดินต่อ
รับการจัดสรรที่ดินกับสปก.ไหมคะ
เฮ้ย ได้ที่ดินแล้วไปทำอะไรได้อะ
หยุดคิดแล้วฟัง เราจะทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินทองคำภายใต้แนวคิด Aero Next Step ผ่าน 4 มิตินั่นก็คือ
โอ้โห
เราให้ครบแบบพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านถนนน้ำไฟฟ้า และทุกองค์ความรู้ด้านเกษตร
ป้าดเงินแผ่นดินทองอีหลีเด้อ
มาร่วมก้าวไปด้วยกันกับพวกเราสปก.นะคะ
เย้
กลับมาในช่วงที่ 2 รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ พาคุณผู้ชมไปอีสานไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปดูศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวงาม เขามีวิธีการนะคะในการที่จะหาเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีสำหรับเกษตรกรในการปลูกแต่เอ๊ะเขาทำอย่างไร ตามไปชมด้วยกันค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวงามนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ผลิตข้าวมาตรฐาน GAP และก็ข้าวอินทรีย์ ตรงนี้เราทำมาตรฐานมานานหลายปีแล้วนะครับ เรื่องของการบริการสมาชิกเราให้บริการสมาชิก หลายหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน การตลาดในเรื่องของข้าวคุณภาพ ในเรื่องของการบริการช่วยเหลือ สมาชิกของเรา ทั้งหมดนี้ก็ได้รับ ข้าวจากศูนย์วิจัยข้าว ที่มีมาตรฐาน ต้นแบบคือแม่พันธุ์หลักมาทำข้าวทุกปี เราจะมีข้าวบริการไว้ขายที่ ในชุมชนมั่ง แล้วก็นอกสถานที่มั่ง อันนี้คือศูนย์ข้าวชุมชนของเรา ปีนี้เราก็ได้ รับมาตรฐานอินทรีย์ระดับ ออร์แกนิกด้วยนะครับ แล้วก็ เป็น GAP ด้วย ก็มีหลายระดับชั้น
ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 โดยวิธีเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปี 2539 ซึ่งเมื่อปี 2544 จัดตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวงาม เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชน รวมทั้งผลผลิตและคุณภาพข้าวต่ำ โดยเน้นการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปลอดสารพิษ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 109 ราย มีพื้นที่ทั้งหมด 1,862 ไร่ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว 776 ไร่ และผลิตข้าวคุณภาพดี 1,086 ไร่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือปุ๋ยสั่งตัด และมีการส่งเสริมให้ผลิตข้าวอินทรีย์ และข้าวมาตรฐาน GAP อย่างครบวงจร
ในส่วนของการส่งเสริมให้ลดต้นทุนนะครับ เราส่งเสริมตั้งแต่กระบวนการใช้เมล็ดพันธุ์ นะครับ เดิมทีเนี่ยเกษตรกรเขาจะใช้วิธีการหว่านในการปลูกนะครับ เราก็ส่งเสริมให้ใช้เครื่องจักรโดยการหยอดนะครับ ซึ่งจะช่วยลดการใช้เมล็ดพันธุ์ได้กว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือเรา ส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาใช้เครื่องจักรแทนใช้แรงงานคน นะครับ เนื่องผ่านโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ตรงใจเกษตรกรมาก เนื่องจากเกษตรกรใน จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยทำเองก็ไม่ไหวละ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะจ้างแรงงานเนี่ยค่อนข้างสูงเลย ถ้าส่งเสริมให้เขามาใช้เครื่องจักรได้ก็สามารถลดต้นทุนไปได้เยอะเลยครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับก็ หันมาส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์ต่างๆ แทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ หรือถ้าเกษตรกรยังต้องใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ ก็ส่งเสริมให้ใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของพืช แล้วก็ใช้ปุ๋ยให้น้อยที่สุดครับ ในส่วนของการผลิต ของบัวงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะนะครับ ส่วนที่เราจะส่งเสริมเพิ่มเติมให้เขาก็คือให้ทำใบอนุญาต ผลิตและรวบรวม เมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเขาเคยได้แล้วล่ะแต่ไม่ได้ต่ออายุนะครับ ถ้าเป็นการเสริมในส่วนนี้ก็เขาก็จะสามารถ ผลิต แล้วก็ขายไปพื้นที่อื่นๆ ในพื้นที่จังหวัดอุบลได้นะครับ ในส่วนของการ ผลิตข้าวเพื่อการบริโภคนะครับ ก็จะส่งเสริมให้ มีการผลิตข้าวที่เรียกว่าข้าวธัญญโอสถนะครับ ที่เป็นข้าวสีเป็นข้าวที่มีโภชนาการสูง นะครับ แล้วก็จะช่วยเสริมในเรื่องของช่องทางการตลาดในด้านต่างๆ ให้เขาไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กของหน่วยงาน นะครับ หรือเวลาหน่วยงานไปออกบูธแสดงสินค้าต่างๆนะครับ ก็จะเอาเขาไปด้วยครับผม
ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวงาม นับเป็นองค์กรชาวนาที่มีความเข้มแข็ง มั่นคง และมีความก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการองค์กรอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนเป้าหมายดังกล่าว ให้ประสบความสำเร็จจึงต้องร่วมมือกันในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ให้เพียงพอกับความต้องการของเกษตรกรสมาชิก และกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชน
แหล่งเรียนรู้คู่แหล่งผลิต ปลอดสารพิษทั้งข้าวและอาหาร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่อยืนนาน สืบและสานพันธุ์ข้าวเพื่อชุมชน
เห็นความเข้มแข็งนะคะของชุมชนแล้วก็เลยทำให้เรารู้เลยว่าข้าวที่ผลิตออกมานะคะเป็นข้าวที่ดีและมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างแน่นอนส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปจังหวัดใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครชลบุรีนี่เองแต่จะไปชมอะไรนะคะช่วงหน้ามาติดตามชมด้วยกันค่ะ